สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็จะมาแนะนำแนวทางในการเล่น Butterfly เนาะ jungle นะครับ ก็สำหรับ Butterfly นะครับผมยังเป็นตัวที่สามารถเอามาป่าได้นะ ยังเล่นได้อยู่นะครับ เป็น assassin ตัวหนึ่งที่เล่นได้นะ ถ้าอีกฝั่งหนึ่งมีแต่ตัวบางๆนะครับ แล้วเกมนี้ก็คือผมเอามาแก้ทางเอรันดอร์เนาะ เพราะว่า Butterfly เนี่ยสามารถแก้ทางเอรันดอร์ได้นะครับ ก็วิธีการฟาร์มก็ฟาร์มเหมือนเล่นปกติเลยครับผมฟาร์ม อ่าให้จบตรงข้ามกับ อ่ามังกรเล็กเนาะ อันนี้ดีหน่อยนะครับ มี offlane มาช่วยเนาะ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับทำให้เราฟาร์มไวยิ่งขึ้นเนาะ เพราะว่าช่วงต้นเกมเนี่ย Butterfly ก็ยังไม่ได้ฟาร์มแรงฟาร์มไวมากนะครับ นี่ก็ฟาร์มไปเนาะ ก็ ตัวนี้สามารถอ่าเอามาแก้ทางสอง carry ได้นะครับถ้าเจอนะ แล้วก็ Butterfly จะเป็นตัวหนึ่งที่ไม่ค่อยชอบแทงเท่าไหร่นะ ถ้าเกมไหนมีแทงเยอะเนี่ยก็แนะนำว่า อ่า ไม่ควรหยิบมานะครับ วันนี้ก็ฟาร์มไปเนาะ จังหวะนี้นะครับผม อ่าผมยังฟาร์มไปเลยนะ คือผมยังเวลไม่สี่เวลสี่แล้วครับ ที่จริง mage น่าจะลงมาตั้งนานแล้วนะ แต่จังหวะนี้ก็หาตัวเลือดน้อยๆครับผมเนี่ยครับเราโหลด slow ไปนะ เราก็ stack ขึ้นมาดีแต่ เราเขาผลักออกพอดีนะครับ ก็เลยเข้าต่อไม่ได้เลยนะ เพราะว่าช่วงต้นเกมเรายังไม่มีรองเท้ากันซีซีเนาะก็จะโดนเอรันดอร์ผลักไกลนิดนึงนะ อันนี้ก็รัดครับผมรัดมาออกรองเท้ากันซีซีก่อนเนาะ เพราะว่าจะทำให้เราเล่นง่ายมากขึ้นนะครับ ดีกว่าไปออก item ฟาร์มเต็มเนาะก็รัดมาออกรองเท้าก่อนนะครับ จังหวะนี้ก็ พยายามมาดูเนาะมาโซนนะครับผม ก็มาเคลียร์ creep กลางเนาะ อันนี้พยายามเก็บ stack ไว้นะครับ เขาเข้ามาเราก็กระโดดไปก่อนทีนึงนะแล้วก็พยายามหลบนะครับ อันนี้ออกกันนะเพราะว่า damage เราไม่พอนะครับ ก็เทคนิคในการเล่น Butterfly นะก็ มันจะมี stack อยู่ใต้หลอดเลือดใช่ไหมครับ ก็พยายามฟาร์มเนาะฟาร์มก็คือเมื่อตี creep ฆ่า creep หรือว่าฆ่าคนได้เนี่ยจะ stack จะขึ้นนะครับผม เนี่ยครับ ถ้าเกิดว่าอ่า stack ครบสามเนี่ยเราจะใช้ skill ไหนก็ได้สองรอบเลยนะครับ ก็จะสมมติว่าใช้ skill สองใช่ไหม เราก็จะใช้ skill สองได้อีกรอบหนึ่งเนาะใช้ ulti ก็จะใช้ ulti ได้อีกรอบหนึ่งนะครับ ดังนั้นเนี่ยอ่า stack เก็บไว้ดีดีๆนะครับเพราะว่า สามารถขู่ฝ่ายตรงข้ามได้ด้วยนะ ทำให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยไม่กล้ามาเล่นกับเราเยอะนะครับ ว่าเหมือนเหมือนว่าเรามีสองกระโดดเลยนะสอง ulti นะครับ จังหวะนี้ก็มาโซนนะผมตีธรรมดาไปก่อนนะ อย่าเพิ่งใช้นะครับผมเราใช้กับคนดีกว่านะครับ เพราะผมมั่นใจว่าผมจะกระโดดเขาตายเนาะแต่จังหวะนี้ อ่าเพื่อนมาเนาะ เนี่ยผมพอเพื่อนเปิดปุ๊บเรากระโดดใส่เลยแต่อันนี้เขาออกนะ นี่ก็พยายามค่อยๆเล่นนะผมถอยมานะพยายามหาตัวเลือดน้อยๆโดดใส่นะครับแต่จังหวะนี้ก็ตายไปนะ ว่าผมโดดแทงนะครับแต่แทงเขาไม่ตายเนาะ ด้วยความที่เป็นต้นเกมด้วยแหละครับ ถ้า Butterfly มีของก็จะโหดมากเลยนะ ก็ไม่เป็นไรครับผมก็ฟาร์มซ่อมไปก่อนเนาะค่อยๆเล่นนะครับ Butterfly เป็นตัวหนึ่งที่ต้องเล่นกับเพื่อนเนาะแล้วก็ต้องมีของด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องรีบเล่นก็ได้นะ ก็ฟาร์มไปก่อนนะครับ จังหวะนี้นะครับพอเราฟาร์มเสร็จเนาะเราก็ ก็ตอนแรกก็กะจะลงไปช่วยแหละครับแต่ เพื่อนอ่าตายก่อนเนาะ วันนี้เราต้องไปกันล่างนะ แต่ตอนนี้ก็คือจะห้านาทีแล้วนะครับก็คือเกาะป้อมจะไม่เหลือแล้วนะจะลดลงนะ แล้วก็ Butterfly เป็นตัวที่ไม่ได้กันป้อมดีเท่าไหร่นะจังหวะนี้ผมเลยปล่อยเลยนะ อย่างที่บอกครับผมถ้าเกิดว่ากันไม่ได้จริงๆเนี่ยก็คือปล่อยเลยนะ แล้วก็รอเอาครับรอ creep เดินมาเนาะ เพราะว่าถ้าเราเข้าไปเนี่ยเราอาจจะตายฟรีได้นะครับ ตายอีกตัวหนึ่งถือว่าเราพลาดเลยนะแล้วก็ ulti ของ Butterfly นะครับผม เวลากระโดดใส่ creep หรือว่าคนเนี่ย จะมีหลอดขาวๆขึ้นเนาะ ถ้าเกิดว่าเราฆ่า creep หรือคนได้ก่อน ที่หลอดขาวๆจะหมดเนี่ยก็คือเราจะ สามารถใช้ ulti ได้อีกครั้งหนึ่งเลยนะครับ เห็นหลอดไม่ใช่หลอดขาวขออภัยหลอดเหลืองๆข้างบนเห็นไหมครับ เนี่ยถ้าเกิดว่าเราฆ่า creep ได้ก่อน หลอดเหลืองๆข้างบนหมดเนี่ยจะ reset ulti เลยนะ เห็นไหมครับเมื่อกี้ผมฆ่า buff แดง ไม่ทันเนาะ ก็เลยไม่ได้ reset นะครับ ทีนี้ก็มาดูนะเราไม่เล่นนะครับผม เราฟาร์มไปก่อนนะเรายังสู้อ่าไอริไม่ได้ไอริมี sustain เนาะ โอเคครับผม ก็ตีไปเลยนะเห็นเสร็จแล้วก็จังหวะนี้ก็มาเก็บ objective ครับผม เพราะว่าเราไม่มีอะไรทำละ เพราะว่าข้างบนก็เล่นเล่นได้เนาะได้ป้อมด้วยนะครับ แล้วก็โอเคมาเก็บ objective ให้เพื่อนดีกว่านะ เก็บเสร็จแล้วก็ฟาร์มครับผม step เดิมๆเลยนะของ jungle นะครับ จังหวะนี้นะครับ ก็พอเราฟาร์มเสร็จปุ๊บก็ เนี่ยครับผมมาช่วยเพื่อนเคลียร์กลางเนาะแล้วก็มาเก็บ stack ได้นะครับ วันนี้เพื่อนบวกกันเนาะเราก็ต้องขึ้นไปช่วยนะครับ แล้วโดดใส่ตัวบางๆเนาะ เนี่ยครับผมพอพอเขาตายปุ๊บเนี่ยเราจะ reset skill นะแล้วก็มี stack อีก ก็คือเราจะกระโดดได้สามครั้งเลยนะ อันนี้เรารอเขาโดดครับผมไม่ต้องรีบเนาะ เนี่ยเรายังมีสาม stack อันนี้อย่าเพิ่งเข้านะครับรอ ulti เนาะ วันนี้เขาเข้ามาแล้ว กดแข็งครับผม แล้วก็ ulti สองรอบนะ เนี่ยครับผมแรงมากเลยนะ ulti สองรอบก็คือเอเลนดอร์ตายเลยนะ ก็ถ้าไม่จำเป็นจริงๆอย่างเมื่อกี้ก็ใจเย็นๆนะครับผม ก็รอใช้ ulti ดีกว่าเนาะก็คือกดแข็งไปนะครับ เพื่อยื้อเวลานะ ก็เลยทำให้ผมเนี่ยได้ kill กลับมาอีก kill นึงเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็โอเค พอหลังจากที่เราได้ kill เสร็จเราก็กลับมาฟาร์มเนาะ เก็บเลือดนะครับผม พยายามฟาร์มเพิ่มเลือด อันนี้ อ่า support เราดีเนาะ เป็นอ่าเพน่าเม็ดม่วงเนาะระดับประเทศนะครับ หรือว่า support ดีนะเล่นดีนะครับ ก็ทำให้เราเนี่ยเห็นไหมครับ เลือดเต็มขึ้นเยอะเลยนะ คือจังหวะนี้ก็มาเคลียร์กลางก่อนเนาะ อย่างที่บอกครับตัวเราเคลียร์กลางได้ไม่ค่อยดีนะ ก็พยายาม skill ใส่ creep นะครับผม creep ที่เลือดน้อยๆแบบนี้ครับ ทำให้ ulti เรา reset เนาะอันนี้ผมก็ตายไปนะ แต่ป้อมไม่เสีย แต่เพื่อนมาซ้อนทันครับผม ยังไงก็คุ้มนะ ว่าเขาเสียไปสองเนาะผมเสียแค่หนึ่ง แล้วก็ป้อมกลางก็ไม่เสียด้วย แค่เสร็จแล้วก็มาฟาร์มครับผม พอฟาร์มเสร็จก็เดี๋ยวเก็บ Objective ต่อเนาะเพื่อความได้เปรียบในทีมนะครับผม แล้วก็ Butterfly ก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ก็เก็บ Objective ได้ไวนิดนึงเนาะแต่ไม่ได้ไวมากนะครับ ก็ยังแนะนำให้เพื่อนช่วยฟาร์มอยู่เนาะช่วยติช่วยตีนะครับ จังหวะนี้เพื่อนเราบวกกันข้างบนเนาะ เราก็วิ่งไปไม่ต้องรีบใช้ skill นะ เก็บ ulti ไว้ใช้สองรอบแบบแบบนี้ครับผมหนึ่ง สองเห็นไหมครับ เราใช้ ulti ได้สองรอบเลยนะ จากที่ถ้าเรากด skill หนึ่งไปเพื่อวิ่งไปเร็วๆเนี่ย เราจะอาจจะ ulti ไปแล้วก็คือเขาก็ dash หนีออกแล้วเขาก็ไม่ตายได้นะ เนี่ยครับผมพอมีสาม stack ปุ๊บก็ตีธรรมดาไปเลยครับ เดินธรรมดาเดินวิ่งเลยนะ นี่ขู่นะลองขู่แต่เขาเป็นแท้งนะครับผมก็เลยโอเคไม่เอาดีกว่า มาเคลียร์กลางดีกว่าเนาะ วันนี้ ulti ไปนะเพราะว่าเดี๋ยวไม่ไม่น่าจะมี fight รอบๆเนาะ ก็คืออันอ่า stack เนี่ย ก็คือถ้าคิดว่าเราจะเข้า fight เนี่ยเออเราจะกำลังจะมี fight เนี่ยก็คือเก็บไว้นะครับ แต่ก็ว่าโอเคเรากลับมาฟาร์มเนาะ ไม่ได้จะมี fight ใกล้ๆ เวลานี้ก็คือก็ใช้ไปเลยครับผม วันนี้เปิดเลยนะ เพราะว่าเพื่อนเรากำลังมานะครับ ก็ตีไปแล้วเรามี punish นะครับผม เขาก็น่าจะรัดร้านร้านเรายากเนาะ โอเคนะครับผมก็รอสัก punish ดีๆเนาะอันนี้ไม่ได้กดนะแต่ก็ไม่เป็นไรครับผม เสร็จแล้วก็มาเคลียร์ล่างเนาะเนี่ยก็โดดไปทีเดียวพอครับผมเพื่อ stack เราขึ้นนะ เดี๋ยวเราเราก็ขึ้นไป gank เพื่อนนะครับ ก็พยายามอย่างที่บอกครับผมเก็บ stack ดีๆนะไอ้อย่างนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะเพราะว่ามี creep สามตัวเนาะ พอเราฆ่า creep ได้ตัวหนึ่งก็จะขึ้น stack อีกหนึ่งนะครับ ก็กลับมาสาม stack เหมือนเดิมแล้วเห็นไหม ก็ทำให้เราเนี่ยสามารถเคลียร์ wave ได้ไวขึ้นเนาะจากการที่ปกติจะต้องตีธรรมดานะครับ วันนี้ก็มาขู่เนาะแต่ด้วยความที่เป็นตัวที่ฆ่ายากเนาะ ไอริแล้วก็วันเดอร์นะออกมาเคลียร์ วันนี้ ulti เลยครับเดี๋ยวบอกเราสามารถเก็บ stack เนี่ยได้เหมือนเดิมนะครับ เราเก็บ stack ปุ๊บ อ่าก็รอเล่นเนาะขู่ไว้นะครับผม วันนี้โจ๊กเกอร์เรา skill แรงมากเลยนะ ไม่เขาตายเลยนะครับ เนี่ยครับผมผมจะมาตีธรรมดาแทนเนาะแล้วก็เก็บ stack ไว้เล่นดีกว่านะครับ วันนี้เพื่อนยกสวยนะผมกระโดดแต่กระโดดไปโดนบัตอ่าโดน mage เนาะ ก็ไม่เป็นไรครับผม stack กลับมาเต็มอีกแล้วเห็นไหมครับ เนี่ยพอเราฆ่าได้เราก็จะไหลได้แบบนี้ครับผม ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่โหดนะก็คือตัวมันจะชนะทางตัวบางๆนะครับ เนี่ยครับผมกระโดดแบบปุ๊บ โจ๊กเกอร์ ulti ก็คือ เอเลนดอร์ตายนะ คือสาเหตุที่มันอ่ามาแก้ทางเอเลนดอร์นะเพราะว่าเอเลนดอร์ตัวมันบางเนาะ ก็คือเรากระโดดเข้าไปทีหนึ่งก็คือแทบจะตายนะแล้วถ้าเรามีสอง stack ก็คือตายเลยครับผม ตัวมันเลยแก้ทางเอเลนดอร์แล้วนะเพราะเอเลนดอร์กว่าจะตีเราตายเนี่ยก็คือเราโดนเราโดดตายก่อนนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆเนาะสามารถนำไปเล่นกันได้เนาะ ใน ซี โอ วี หรือว่าใน rank ก็ได้นะครับ เพื่อนๆมีอะไรจะบอกก็สามารถคอมเมนต์ติชมกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ